อ่ะสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็คาบคณิตศาสตร์ของคุณครู เราก็จะมา ต่อยอดเนาะ ในเรื่องของ ส่วนส่วนย่อยกับส่วนรวมนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ของส่วนย่อยกับส่วนรวมนะคะ จากแบบฝึกหัดที่แล้วนะคะ ที่คุณครู kwandao ให้ทำในหนังสือ นะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะมาเฉลยดูให้ว่างานสุดท้ายที่นักเรียนทำทำได้กันหรือเปล่านะคะ แล้วก็ ในส่วนของใบงานที่วันนี้คุณครูจะให้นะคะ คุณครูขอข้ามใบงานที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ไปก่อนนะคะ เนื่องจากว่าต้องการให้เนื้อหาเนี่ยมันต่อเนื่องจากชั่วโมงที่แล้ว คุณครูก็เลยจะให้นักเรียนเนี่ยทำในแบบฝึกหัดที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ในใบงานนะคะอ่ะตอนนี้เดี๋ยวเราลองมาเฉลยงานในหนังสือเมื่อชั่วโมงที่แล้วกันก่อนนะคะ อ่ะนะคะ ตอนนี้เรามาเฉลยแบบฝึกหัดเมื่อวานที่คุณครูให้การบ้านไว้เนาะ อันเนี้ยเจ็ดเป็นส่วนย่อยหรือส่วนรวมคะลูกตอบเองเลยไหนลองตอบครูซิ อ่ะเจ็ดตัวนี้รวมมาจากสองตัวนี้แสดงว่าเจ็ดเป็นส่วนรวมแล้วค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องหาส่วนย่อยของเจ็ด ส่วนย่อยของเจ็ดเป็นอะไรได้บ้าง เราเริ่มตั้งแต่เลขหนึ่งนะคะ ก็จะมีหนึ่ง หนึ่งกับอะไรนะอ่านักเรียนลองนับดูก็ได้ค่ะ หนึ่งแล้ว สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่านักเรียนก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เพราะฉะนั้นหนึ่งจะคู่กับหก อ่าคุณครูเขียนไว้แบบนี้นะคะ อ่าต่อไปสองอ่าสมมุตินักเรียนเขียนสอง สองเนี่ยเป็นอะไรได้บ้างนะคะ ที่จะคู่กับสองแล้วได้เจ็ด นักเรียนก็เอาสองไว้ในใจแล้วนับให้ถึงเจ็ด สองแล้ว สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ตอนนี้เรามานับค่ะว่ามีกี่ขีด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีห้าขีดดังนั้นสองคู่กับห้า อ่า เห็นไหมคะ ต่อไปสาม สามคู่กับอะไร เราก็เอาสามไว้ในใจแล้วขีดให้ถึงเจ็ด สามแล้ว สี่ ห้า หก เจ็ด มีทั้งหมดกี่ขีดคะนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีทั้งหมดสี่ขีด แสดงว่า สามคู่กับสี่นะคะ เราจะเขียนแบบเนี้ยไปเรื่อยๆ สมมุตินักเรียนหานะ นักเรียนสังเกตตัวนี้แถวบนจะเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม แล้วสี่ แล้วห้า วิธีสังเกตนะ แล้วหก นะคะ เราไม่เอาเจ็ด เพราะว่าเดี๋ยวเจ็ดบวกศูนย์แล้วมันจะได้เจ็ด เราไม่เอาเลขศูนย์เนาะ เราเอาตั้งแต่เลขหนึ่งไปเลยนะคะ อ่า ตอนนี้ข้างล่างค่ะ ลดลงค่ะ หก ห้า เห็นไหมคะ นับลดค่ะ หก ห้า ห้าแล้วสี่ สี่แล้วสาม สามแล้วสอง สองแล้วหนึ่ง แสดงว่าหนึ่งคู่กับหก สองคู่กับห้า สามคู่กับสี่ สี่คู่กับสาม ห้าคู่กับสอง และหกคู่กับหนึ่งนะคะ ในที่นี้นักเรียนจะตอบคู่ไหนก็ได้เลือกมาหนึ่งคู่ ไม่มีคำตอบตายตัวครูก็เลยเฉลยให้แบบนี้นะคะ อ่า ต่อไปเหมือนกันเลย ตรงนี้นะคะ นักเรียนจะได้ อ่า หลายคู่เหมือนกัน จับคู่นะคะ ก็จะมีหนึ่งคู่กับเก้า อ่า ครูเฉลยไปเลยนะ สองคู่กับแปด แนวคิดอยู่ที่ข้อนี้แล้วนะคะ อ่า สามคู่กับเจ็ด สี่คู่กับหก ห้าคู่กับ ห้าคู่กับห้า หกคู่กับ สี่ เจ็ด คู่กับสาม แปดคู่กับสอง และเก้าคู่กับหนึ่ง โอ้ มีเยอะมากเลย เห็นไหมคะ นักเรียนเลือกมาหนึ่งคู่นะคะ นักเรียนก็สามารถตอบได้ไม่ผิดนะคะ ไม่ได้มีคำตอบเดียว เหมือนกัน แปด ตัวนี้เป็นส่วนรวม หาส่วนย่อยก็จะมีหนึ่งคู่กับเจ็ด สองคู่กับหก สามคู่กับห้า สี่คู่กับสี่ ห้าคู่กับสาม หกคู่กับสอง เจ็ดคู่กับหนึ่งนะคะ ก็จะมีถึงเจ็ด ถ้านักเรียนสังเกตเนี่ย ตัวเลขสูงสุดจะน้อยกว่าส่วนรวมอยู่หนึ่งเนี่ยค่ะ สูงสุดคือเก้า น้อยกว่าสิบ อันนี้ค่ะ สูงสุดคือเจ็ด น้อยกว่าแปดนะคะ อ่า นักเรียนสังเกตนะ เราจะได้เรียนคณิตเก่งๆนะคะ อ่า ต่อไปข้อ ข้อนี้นะคะ นักเรียนก็จะได้เป็นหนึ่งคู่กับแปด สองคู่กับเจ็ด สามคู่กับหก สี่คู่กับห้า ห้าคู่กับสี่ หกคู่กับสาม เจ็ดคู่กับสอง และแปดคู่กับหนึ่งนะคะ มีเยอะมากเห็นไหมคะ อ่า นักเรียนตอบคู่ไหนก็ได้นะ ถูกหมดเลยนะคะ อ่า ตอนนี้มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งนี้ก็จะง่ายหน่อย เพราะว่าให้บางตัวมาแล้วเราหาส่วนย่อยบางตัวนะคะ อันนี้ก็จะมีคำตอบเดียว เพราะกำหนดส่วนรวมมาให้ แล้วให้หาส่วนย่อย หรือกำหนดส่วนย่อยมาให้สองตัวให้หาส่วนรวม ก็จะมีคำตอบเดียวเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นักเรียนดูนะคะ รวมแล้วได้สิ บ ให้มาแล้วสี่นักเรียนก็นับต่อโดยการขีดได้เลยค่ะนับสี่แล้วห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะเราก็มานับดูมีกี่ขีด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกได้หกขีดก็ใส่หกค่ะดังนั้นหกรวมกับหกได้สิบ อันนี้คือส่วนย่อยของสิบ สิบคือส่วนรวมของสี่กับหกอ่า อ่าต่อไปนะคะอันนี้นะคะสองอันรวมกัน แล้วได้เท่าไหร่นะคะวิธีการทำได้สองอย่างเลยก็คือเอานี้ไว้ในใจ แล้วขีดหกแล้วนับต่อหรือนักเรียนจะเอาหกไว้ในใจขีดแค่สองค่ะอ่าลองขีดสองนะคะ เอาหกไว้ในใจนับต่อหกแล้วเจ็ดแล้วแปดเพราะฉะนั้นตรงนี้ได้แปด อ่าเห็นไหมคะอ่าต่อไปตัวนี้นะคะ นักเรียนรวมแล้วต้องได้แปดเพราะแปดเป็นส่วนรวม ดังนั้นตรงนี้จะได้เป็นหนึ่งอ่ามีแล้วหนึ่ง หนึ่งแล้วนับให้ถึงแปดค่ะขีดหนึ่งแล้วสองแล้วสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่าเราลองนับดูว่าได้กี่ขีดนะคะนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเราได้เจ็ดขีดเราก็ใส่เลขเจ็ดไปเลย นะคะอ่าต่อไปข้อสุดท้าย อ่านะคะข้อสุดท้ายเรามาดูนะคะรวมแล้วต้องได้สิบ มีแล้วสามลูกขีดให้ถึงสิบค่ะสามแล้วสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้รวมแล้วจะได้ นะคะ นับค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดได้เจ็ดขีดใส่เจ็ดลงไป อันนี้คือความสัมพันธ์ของส่วนรวมและ ส่วนย่อยนะคะใครถูกหมดเลยปรบมือรัวๆให้ตัวเองนะคะเก่งมากใครถูกไม่หมดไม่เป็นไรปรบมือรัวๆให้ตัวเองด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวพยายามทำในแบบฝึกหัดใน ใบงานต่อนะคะ อ่ะนะคะนักเรียนดูแบบฝึกหัดในใบงานของเราที่เรามีอยู่ในมือนะคะต่อจากชั่วโมงที่แล้วแหละนะคะคุณครูข้ามสิบเอ็ดใบใบแบบฝึกหัดที่สิบเอ็ดมานะคะเพื่อให้นักเรียนได้ ต่อยอดแบบส่วนรวมส่วนย่อยส่วนรวมในใบงานต่อจากหนังสือเมื่อวานนะอ่ะนักเรียนดูนะคะงานไม่ต่างกันเลยงานเหมือนกันมากๆครูคิดว่านักเรียนห้องนี้เก่งมากๆเลยนักเรียนต้องทำได้แน่ๆเลยนะคะอ่ะลองมาดูกันข้อหนึ่งอืม ข้อหนึ่งนะคะเดี๋ยวนะ ลมพัด กระดาษครูอ่ะนะคะข้อหนึ่งถ้านักเรียน นับ แล้วใส่เลขกำกับไว้นะคะก็จะช่วยให้นักเรียนฝึกทักษะการเขียนเลขซ้ำไปแล้วนักเรียนจะชำนาญหรือจำเลขได้มากขึ้นนะเพราะฉะนั้นนักเรียนนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะตรงนี้ได้แปด ดังนั้นส่วนรวมของเราก็คือแปด อ่ะตอนนี้มาดูส่วนย่อยที่เขาให้มาเขาให้มาแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเขาให้ลูกมาแล้วห้า ลูกก็เขียนเลขห้าไว้ นะคะเสร็จแล้วลูกมาหาส่วนย่อยอีกตัวหนึ่งที่หายไป เป็นเท่าไหร่นะอ่ะมีอยู่ห้าขีดให้ถึงแปดค่ะลูกห้าแล้วหกแล้วเจ็ดแล้วแปด อ่ะลูกขีดกี่ขีดคะ ขีดสามขีดนับหนึ่ง สอง สามเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะใส่วงกลมสามวง หนึ่ง สอง สามแล้วลูกก็จะระบายสีดำ ใครไม่มีสีดำก็ใช้ดินสอระบายได้นะคะตรงนี้ลูกเขียนเลขสามไว้ด้วยจะได้ฝึกทักษะการเขียนเลขอาราบิกเนาะ อ่านะคะเห็นไหมคะงานของนักเรียนวันนี้ไม่ยากเลยนะคะคุณครูฝากใบงานนี้ให้ลูกทำเองนะลูกอย่าถามคุณพ่อคุณแม่ลูกพยายามเองก่อน นะคะถ้าเกิดว่าทำไม่ได้จริงๆลูกค่อยให้คุณพ่อคุณแม่นะคะช่วยอธิบายเพิ่มแต่ว่าถ้าลูกดูวิดีโอคุณครู kwandao ซ้ำ ดูสักสองรอบก็ได้ค่ะจะได้เกิดความชำนาญในการสังเกตจากตัวอย่างที่คุณครูให้แล้วลูกลองทำเองนะคะทำผิดไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวคุณครูมาเฉลยให้ในชั่วโมงหน้านะคะอ่ะ โอเคนะครูฝากการบ้านใบงานใบนี้หนึ่งใบค่ะ
อ่านะคะก็จบลงไปแล้วสำหรับการทบทวนความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยและส่วนรวมของจำนวนหกถึงสิบ นะคะคุณครู ได้เฉลยงานให้กับนักเรียนในหนังสือในหน้าสุดท้ายที่ให้งานไว้คราวที่แล้วแล้วก็ในส่วนของใบงานคุณครูได้อธิบายงานไปเป็นบางข้อในส่วนข้อที่เหลือในใบงานคุณครูฝากให้นักเรียนลองทำแบบฝึกดูนะคะให้นักเรียนลองพยายามทำเองก่อนนะอย่าเพิ่งให้ผู้ปกครองบอกนะคะคือทำผิดทำถูกมาลองก่อนเพราะเดี๋ยวในชั่วโมงถัดไปคุณครูจะมาเฉลยใบงานให้กับนักเรียนแล้วนักเรียนค่อยแก้ที่หลังได้นะคะนักเรียนจะได้รู้ว่าตัวเราเองมีความสามารถในการทำแบบฝึกหัดตามที่คุณครูสอนได้มากน้อยแค่ไหนนะคะขอให้นักเรียนทุกคนสู้ๆนะคะแล้วก็พยายามนะคะคุณครูฝากชั่วโมงคณิตศาสตร์ไว้เพียงเท่านี้แล้วเราพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าสวัสดีค่ะ